สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่องตามบีมมานะครับผม สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามบีมมานะครับผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้ชมเก่าหรือผู้ชมใหม่นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมหากชมคลิปและถูกใจนะครับผม อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาด้วยนะครับผมลมแรงมากเลยครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสามารถเข้าไปหารับชมคลิปอื่นๆในช่องตามบีมมาได้อีกเยอะแยะมากมายหลากหลายคลิปเลยนะครับผมเข้าไปชมกันได้เลยครับผม วันนี้ตามมาชมกันนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาทำผัดสะตอ กุ้งสดหมูสับนะครับผม ไม่แน่ใจนะว่าเรียกว่าอะไรนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูตอนชื่อคลิปอีกทีนะครับอันนี้ก็จากต้นคลิปก็เตรียมสะตอเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูครับผมว่าใช้อะไรบ้างนะครับ ครับผมใช้สะตอใช้หมูนะครับผมแล้วก็ใช้เครื่องใช้กะปิใช้กุ้งนะครับผมแล้วก็อีก ก็พวกเครื่องปรุงทั่วไปนะครับผมเครื่องปรุงทั่วไปนะครับซอสหอยนางรมซอสฝาเขียวซอสปรุงรสอะไรพวกนั้นนะครับผม เตรียมกุ้งเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวมาเตรียมหมูกันต่อครับผม เตรียมหมูสับนะครับผมไม่มีหมูบดนะครับสับเองอีกแล้วครับผมต้องตามบีมมานะครับผม ไม่ค่อยได้ซื้อหมูบดนะครับส่วนใหญ่ก็สับเองนะครับผม ใส่หมูประมาณนี้ใส่กุ้งประมาณนี้นะครับผม จะได้จานขนาดกลางๆนะครับผมไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยมากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวสับหมูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันครับผม ครับผมแล้วก็หลังจากได้วัตถุดิบครบแล้วทีนี้ก็เหลือแต่เครื่องนะครับผม มีได้มั้งนี่ไหมเครื่องนี้
อ๋อมั่วเตรียมลูกเป็ดเกรยขี้มิ้น
หอมแดงกระเทียมพริก
เกลือ
ขมิ้น เกลือนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเติมไส้เคยไหมไหมนี่
ใช่ใช่สักนิดหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวก็เติมกะปิสักนิดนึงนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเครื่อง ผัดสะตอกะปิกุ้งสดวันนี้นะครับผม อ่ะครับผมใส่กะปิลงไปนะครับผมนิดนึงนะครับผม ไม่ใส่เยอะเท่าตอนแกงนะครับผมแล้วก็โขลกอีกทีนะครับผมแล้วทีนี้เราไปดูตอนผัดกันเลยดีกว่าครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันครับผม โอ้เสียงไก่เข้าพอดีครับผม รอน้ำมันเดือดครับ แล้วก็ใส่ พริกนะครับที่เรา โขลกไว้เมื่อกี้นะครับลงไปผัดนะครับผม
ผัดให้หอมมาใส่หมู
ผัดให้หอมก่อนนะครับผม ต่อไปตามด้วยหมูเลยครับผม
หอม
ก่อนหน้านี้นะครับคลิป ไอ้ผัดสะตอ กุ้งสดหมูสับอันนี้นะครับมันก็ เคยลงไปได้หนึ่งคลิปนะครับผมแต่ เครื่องที่นำมาผัดนะครับจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับผมแบบนี้ วันนี้ลองแบบนี้
เก่ง
อันนี้มันจะคล้ายๆผัดพริกแกงนะครับแต่มันก็ไม่เหมือนผัดพริกแกงทีเดียวนะครับผม วันก่อนจะไปเป็นผัดง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมลองชิมแล้วผมบอกนะครับผมว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับผม วันนี้เราใช้เป็นพริกแห้งด้วยนะครับผม อ่ะผัดหมูไปก่อนนะครับผม ไส้ตอครับผมหรือว่าสะตอนะครับ
เดี๋ยวกุ้งเล่าเสือน
กุ้งใส่ลังสุดนะครับผมสุกง่ายนะครับ แล้วก็ผัดครับผม นี่นะครับสุ่มสะตอห้าฝักได้ประมาณนี้นะครับผม หมูเริ่มสุกเมื่อกี้เติมน้ำไปนิดนึงนะครับผมเพื่อให้หมูมันสุกยิ่งขึ้นนะครับผม ฝนตกด้วยครับตอนนี้นะครับ เสียงอาจจะเข้าบ้างนะครับผมสะตอสุกนะครับก็ใส่กุ้งนะครับผม แล้วก็ผัดกุ้งให้สุกนะครับผมทีนี้ก็มาปรุงกันนะครับผม
ได้เลยดิ
ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับผมไม่ต้องให้สุกนะครับก็ปรุงเลยนะครับ ใส่ซอสปรุงรสนะครับผม ซีอิ๊วก็ได้น้ำปลาก็ได้นะครับผม
มันโตเลยอันนี้ แต่อย่างน้ำปลา
ต่อไปนะครับผม ซอสหอยนางรมนะครับผมหรือว่าน้ำมันอ้อยครับแล้วก็ทีนี้ก็ผัดเลยครับ
ให้กุ้งสุกแล้วเป็ด
ให้กุ้งสุกนะครับก็ได้เลยนะครับผม อันนี้ที่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ คือเรามีการเติมน้ำไประยะเป็นระยะนะครับ เพื่อให้หมูมันสุกให้สตอมันสุกนะครับผม ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆครับผม ผัดสะตอกุ้งสดหมูสับครับผม เสร็จแล้วครับผมผัดสะตอไอ้กุ้งสดหมูสับครับผม สวัสดีครับผม มาเปิดคลิปกินข้าวกันแบบแบบง่ายๆเลยนะครับผมวันนี้แบบ ชิวๆเลยนะครับ เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมกินคนเดียวหลายคลิปแล้วนะครับผม อ่าวันนี้เมนูนะครับผม ผัดสะตอกุ้งสด หมูสับนะครับผม <laughs> ผัดสะตอกุ้งสดหมูสับนะครับ ผมเรียกชื่อไม่ค่อยถูกนะครับ นี่นะ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม มีกุ้งสดมีหมูสับมีสะตอนะครับผมแล้วก็เครื่องเข้มๆนะครับผม หอมมากครับผม มาลองชิมก่อนนะครับผม กินเปล่าๆก่อนนะครับผม ติดสะตอนิดนึงด้วยนะครับผม ลองชิมเปล่าๆก่อนนะครับผม สุดยอดครับผม อร่อยครับผม อืม รสชาติมันก็แบบจะต่างกับคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยทำไป ประมาณ อี พี ที่เก้าสิบนะครับผม อี พี ที่เก้าสิบมัน มันจะรู้สึกแบบเผ็ดน้อยกว่านี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็ วันนี้ เราใช้ขมิ้นเติมเข้าไปด้วยนะครับ ในเครื่องผัดนะครับ ใช้ขมิ้นนะครับ เพื่อให้สีมันเหลืองสวยงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ดับกลิ่นนิดหน่อยนะครับผม ก็ ปรับเปลี่ยนสูตรเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ ความอร่อยนะครับ ผมก็ มองว่าอร่อยเหมือนเดิมเลยครับผม อ่ะลองกินกับข้าวนะครับผม ร้อนนะครับผมวันนี้ ถ่ายถ่ายคลิปตอนทำเสร็จผมก็เดิน ผมก็มากินนะครับ แบบเรียวๆเลยนะครับผม อืม อร่อยครับผม อืม หัวกุ้งครับผม ผมชอบหัวกุ้งหัวกุ้งมากๆครับผม อันนี้บอกแม่เลยนะครับผมว่าใส่นะครับหัวกุ้ง อย่าทิ้งนะครับผม มันจะเป็นหัวประมาณนี้ครับผมแบบเป็นเหมือน ที่อยู่ที่คางมันนะครับผมน่าจะเป็นคางกุ้งนะครับเขาเรียก อืม ต่อไปนะครับผม กุ้งสักหนึ่งตัวครับผม ความเผ็ดเริ่มมาครับผม เริ่มมีเหือครับผม อืม ผัดนี้นะครับอาหารใต้มันก็ต้องครึ่ง ครึ่งเครื่องครึ่งพริกนึงอะไรแบบนี้ครับผมรสตรงจัดจานนะครับ เอาลองต่อมั่งครับผม สตอครับผม ห้าฝักนะครับได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับผม กับสตอห้าฝักนะ เวลาตักนะครับผม ตักให้ติดหมูสับนะครับกับสตอนะครับแล้วก็ตักกับข้าว อืม มันจะอร่อยกลมกล่อมพอดีนะครับ อืม ขางกุ้งครับ อืม เดินไปดูกล้องนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้นะครับผมอ่ะ ใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาให้ผมด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจผมมากๆเลยนะครับผม ใครดูคลิปแล้วกดติดตามหรือว่าคอมเมนต์นะครับกดไลค์นะครับ จะเป็นกำลังใจผมมากๆจริงๆนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย